มันแปลกดีมันแปลกดีนะ คุณผู้ชมครับมาเชียงใหม่ทั้งทีเนี่ยนะครับแน่นอนครับมันจะต้องมีเรื่องแปลกอยู่แล้วครับแต่ว่าเรื่องแปลกของผมเนี่ยนะครับต้องรอสักครู่ครับกำลังมาแล้วครับ สวัสดีครับ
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 ขออนุญาตทนบอลนะครับ
ได้ครับเชิญเลยครับพี่ มองผิวเผินเนี่ยนะครับแน่นอนครับนี่คือรถสามล้อนะครับแต่ว่าความพิเศษของรถสามล้อคันนี้คืออะไรครับดาบพงศ์ครับ
เนื่องจากถ้าเราใช้รถยนต์เนี่ยมันจะสิ้นเปลืองน้ำมัน
อ๋อถูกต้อง
ตุ๊กๆเนี่ยเป็นรถใช้แก๊สก็ประหยัดน้ำมัน
ครับ
และสามารถบรรทุกของได้เยอะ
ครับ
ใช้อุปกรณ์ในการทำงานได้เยอะ
และความคล่องตัวล่ะครับเวลาแบบไปตรวจตามที่ต่างๆอะไรเงี้ยมันดีกว่าไหม
ครับก็คล่องตัว
ฮะ
คล่องตัวดีกว่ารถยนต์เยอะเราสามารถเข้าซอกซอยอะไรเวลา
อ๋อ ก็ได้
การจราจรติดขัดเนี่ยเราสามารถที่จะลัดเลาะไปแก้ไขปัญหาจราจรได้
คือลัดเลาะเหมือนมอเตอร์ไซค์ก็ได้แต่ว่าแบกของเหมือนรถยนต์ก็ได้เหมือนกัน
ครับ ครับได้
ใช่ไหมครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าในรถนี่มีอะไรบ้างครับดูฮะ รู้แล้วครับคนที่ล็อกล้อเนี่ยนะฮะประจำเชียงใหม่คือดาบพงนี่เองนะฮะโอ้โหอุปกรณ์การล็อกล้อครับ โหดาบพงแจ๋ว นี่เราไปปุ๊บเห็นใครผิดกฎจราจรล็อกเลยใช่ป่ะ
ส่วนมากจะใช้นกหวีดเรียกเป่านกหวีด
ก่อน
เตือนก่อนครับ
ครับ
ถ้ายังไม่ออกมาก็ใช้เครื่องบังคับล้อ
ล็อกเลย
ล็อกเลยครับ
โอ้โหนี่แบกมาอย่างนี้เลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีนี้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับดูนะครับ อุปกรณ์ดับเพลิงครับ นี่ใช่ไหมฮะเผื่อมีเหตุด่วนเหตุร้ายอะไร
ครับ ครับ
และมีอะไรครับดาบพงศ์
ก็จะมีสีสเปรย์เวลา
ครับ
มีอุบัติเหตุนะฮะต้องแยกย้ายคู่กรณีออก
อ๋อ
ก็ใช้สีสเปรย์พ่นแล้วก็
นี่ไปพ่นกำแพงด้วยหรือเปล่าครับ เอาไม่ใช่
ไม่ได้พ่นครับใช้ในงานหลวงอย่างเดียว
ครับ เอางานลงเดียวครับเอาละครับ
ครับ ก็จะมีสาย พ่วงแบตเตอรี่เวลาไปเจอรถ ไฟหมดเนี่ยเราก็พ่วงได้เพราะว่าแบตเตอรี่รถคันนี้ใหญ่นะครับ
ครับ อ๋อ
ก็ใช้พ่วงนะ
อันนี้ก็ได้เหมือนกัน
ครับสายพ่วงแบตเตอรี่
ช่วยประชาชนได้ด้วย
ครับ
โอเค แหมได้รู้จักกันไปแล้วนะครับโอ้กับ3ล้อสายตรวจจราจรคันนี้ครับแจ๋วมากครับคุณผู้ชมครับมีที่เดียวครับที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับ
มันแปลกดีนะ